ตอนนี้ก็สายมาแล้วเฮาก็สิเริ่มออกไล่งัวออกไปหาเลี้ยงแถวเลาะแคมพายเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปเลี้ยงเมื่อวานนี้ถ้าละกินหญ้าเบิดซ้ำนั้นยังดกคือเก่า เฮาก็สิไปเลี้ยงเติมไปอีกรอบนึงพี่น้อง บ่นะงัวกันเริ่มนอนกันแล้วได้นี่ สายมาแล้วเนาะ เพิ่นกินหญ้าใกล้สินั่นอิ่ม เพิ่นก็สินอนกันแล้วพี่น้อง แม่ซื้อสาวเจ้วโตนี้เริ่มสิได้ลูกแล้วได้พี่น้อง เพราะว่านมเพิ่นเริ่มเบ่งแล้วเนาะ ถ้าอีกบ่กี่มื้อนะสิได้แล้วพี่น้องเอ้ย สิได้กินน่องงัวแหละ แม่เฮาก็สินำไปก่อนแล้วเนาะ เพื่อไปเปิดประตูถางัว หมากพริกเฮาผ่านไปยามใดก็ โอ้ย สะออนค่ะพี่น้อง หมากหุ่งก็มี มีแต่ว่ายังไง ให้เฮาก็สิถ่าไว้กินสุกเด้อพี่น้อง จากฝนตกสองสามมื้ออย่างหนักหน่วง น้ำพายเฮาก็สิเต็มจนพูนอยู่เบิ่ง เฮาฮู้ค่ะพี่น้อง มายืนถ่าอยู่หน้าประตูเลย ถ้าเราได้ไข่ซ้ำ ลูกชายกับลูกสาวเฮาก็แม่นหมานคัก แม่นซอกหาหนูบ่เนาะ สิได้กินนำอยู่บ่แบบนี้เนาะ ปิ้งกันออกมา เฮาก็สิลัดไปขอบนาแบบนี้เลย ลัดตามคันเพื่อสิบ่ให้มันลงเขาเนาะ งัวเฮาก็สิถือเสียมกับกระต่าไปพร้อมเพื่อสิหาสับหน่อไม้แถวเลาะข้างนานี่แหละพี่น้อง ถ้างัวอยู่ก็สิเข้าหาสับหน่อไม้เพื่อไปต้มกินตอนเที่ยงเนาะ ตัดมื้อนี้ก็สิออกครึ้มๆ เหมือนฝนสิตกเลย ถ้าเบิ่งตอนสวยๆ พี่น้องเอ้ย แต่เบิ่งทรงก็สิบ่ตกแล้วนะ สิแดดแล้วล่ะ
อีนี่ก็เละเละบ่ออกจักเทื่อลูกอ่ะ ไล่ให้มันขึ้นไปทางกก
จังสองคนแบบนี้ก็ถามว่ากุ้มบ่พี่น้อง ก็บอกได้เลยว่าก็บ่กุ้มปานใดเนาะ เบิ่งจากสภาพข้าวนี่ มันก็มีการกัดในต้นสองต้นไปเนาะ <laughs> ดอกกระเจียวป่าก็มี งามแท้ๆ พี่น้องเบิ่ง นาไฮ่นี่น้ำขังไว้ตลอด ข้าวบ่งามเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งในเฮ็ดแก่อยู่ หญ้าก็บ่ได้มาลกลงลกจักเทื่อ นี่ข้าวหน้าหวานสะจิ๋วเด้นี่ มีแต่หญ้า หญ้ากับข้าวอันใดสูงกว่ากันก็ได้ พอๆ เท่ากันเลย หญ้าก็หลายๆ ถ้าเบิ่งยามเกี่ยวข้าวก็สิได้เกี่ยวแต่ฮวงมันแหละ หญ้าหลายโพด เวลาเขาว่ายามใดสิได้ทุกทีเลย น้องฝนมาแล้วพี่น้องนะ ฝนได้ยินเสียงอู่อู่มาละ เวลากลับแล้ววันนี้ก็สิไล่งัวเมื่อเที่ยงแล้วเนาะเพราะว่าสิหาพักเที่ยงกินข้าวเนาะ กินอีแล้วงัวก็บ่อยากเมื่อปานใดเด้นี่ ไล่ก็ยากบ่อยากไปปานใดล่ะ งัวลกฟูงมากพี่น้องฝนมาแล้วผู้ คึมๆมาแล้วผู้ ตกแห้งอยู่บัดนี้เปียกแน่ๆฮะ ฝนตกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตกค่ำมาแล้ว
เราก็อ้าว
ซับหน่อไม้ไปพร้อมพี่น้อง
มาเนี่ยบ่งามได้ก่อน
หาหน่อไม้ต้ม มีแต่นางขาวๆ มาฝนตกค่ำมา มาหอดหน้าเรียบร้อยบ่แม่นมาหอดเที่ยงเรียบร้อยพี่น้องไล่งัวเขา สวนเนาะเขาสวนไว้ แล้วก็หากินข้าวกินน้ำพี่น้อง แล้วก็ประมาณอีกตอนบ่ายเดี๋ยวเราก็สิออกไปเลี้ยงอีกรอบเนาะแล้วก็จบเลยตอนแรกพอแหละ พี่น้องเดี๋ยวสเตียวหากินข้าวกินน้ำกันตอนนี้ ป้าฝนตกห้ามเมาเกือบเป็นดีตกบ่แห้งตกยิบยิบมากแล้วก็ไป ตัวหยังตัวด้วง
เอามามื้อฮะ
เฮ็ดหยัง เอียง
ของหักของแพง แมวให้
อาเกยพี่น้องพี่เด็กมี เวน จักแม่นอีหยัง
สมบัติแมวให้
สมบัติแมวหาย <laughs> ตุ้ย สมบัติแมวหาย นึกว่าแม่จะเจียเชียยังไงพี่น้อง เก็บมาจากบักโมดด้วยมันนี่หันบักโมดมันใช้บังหูบักมือไปจักนี่เนาะมันหลุดนี่เนาะหมดก็เนี่ยหัวก็มีแต่เอียงก็บ่